Welcome to English class with Teacher Yai.
<laughs> ตลกมากเลยอ่ะเธอ อ้าวเด็กๆ ถึงเวลาเรียนแล้วนะคะ เข้าห้องเรียนได้แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการใช้ do และ does นะคะ สำหรับการใช้ do และ does นะคะ do จะใช้กับ I you we they และคำนามที่เป็นพหูพจน์ค่ะ ส่วน does นะคะจะใช้กับ he she และ it ค่ะ และคำนามที่เป็นเอกพจน์นั่นเองค่ะ สำหรับโครงสร้างประโยคคำถามที่เกี่ยวกับอาชีพที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือ What does he do แปลว่าเขาผู้ชายทำอาชีพอะไร และ What does she do แปลว่าเขาผู้หญิงทำอาชีพอะไรนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือ verb to be ค่ะ am is are แปลว่าเป็นอยู่คือนั่นเองค่ะ สำหรับโครงสร้างประโยคคำตอบเกี่ยวกับอาชีพนะคะ ถ้าประโยคคำถามถามถึง he นักเรียนก็ต้องนำคำว่า he มาขึ้นต้นประโยค แล้วตามด้วย verb to be และตามด้วยอาชีพค่ะ เช่น he is a teacher แปลว่าเขาเป็นคุณครู แต่ถ้าประโยคคำถามถามถึง she นักเรียนก็ต้องนำคำว่า she มาขึ้นต้นประโยค เช่น she is a teacher เป็นต้นค่ะ ต่อไปให้นักเรียนนำหนังสือแบบฝึกหัด Activity Book ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า สิบเอ็ด ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพ พร้อมฟังประโยคไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าพวกเขาเหล่านี้ทำอาชีพอะไรกันบ้าง
I make clothes, skirts, blouses, dresses to fit all sizes.
สำหรับคนนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนทำให้เสื้อกระโปรง เสื้อผ้าสตรีนะคะ มีขนาดพอดีกับทุกไซส์นั่นเองค่ะ
I take people to many places in my big bus. I must look at the road all the time.
สำหรับประโยคนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาพาผู้คนเนี่ยไปสถานที่ต่างๆด้วยรถบัสคันใหญ่ของเขา และเขาเนี่ยก็จะต้องมองถนนอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ
I meet people from many countries, Japan, England, the U S A. I tell them about place in Thailand.
สำหรับประโยคนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเจอผู้คนจากหลายๆประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น อังกฤษ อเมริกา และเขาเนี่ยก็ยังแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทยด้วยค่ะ
I teach children how to brush their teeth. I also put fluoride on their teeth.
สำหรับประโยคนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยสอนเด็กๆให้รู้จักขั้นตอนของการแปรงฟัน และเขาเนี่ยก็ยังใส่ฟลูออไรด์เคลือบฟันให้กับเด็กๆด้วยค่ะ
I bring letters to people's houses. I work very hard during the New Year season.
สำหรับประโยคนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนส่งจดหมายไปยังบ้านผู้คนนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็ยังทำงานหนักในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยค่ะ
I sell fruit all year. Today, I have pineapples, bananas, watermelons, and apples.
สำหรับประโยคนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยขายผลไม้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เขาก็มีสับปะรด กล้วย แตงโม แล้วก็แอปเปิลค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพ จากนั้นตั้งประโยคคำถาม What does he หรือว่า she do นะคะ จากนั้นตอบนะคะว่าเขาเหล่านี้เนี่ยทำอาชีพอะไร เหมือนตัวอย่างข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ตัวอย่างข้อที่สองนะคะ คนขับรถคันนี้เป็นผู้ชาย เด็กๆก็ต้องตั้งคำถามว่า What does he do จากนั้นให้ตอบว่า he is a bus driver นั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็นตัวอย่างข้อที่สามนะคะ ในรูปภาพเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องตั้งคำถามว่า What does she do จากนั้นให้ตอบว่า she is a guide คุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างไปสามข้อแล้วนะคะ ส่วนข้อสี่ ข้อห้า และข้อหก ให้เด็กๆลองทำดูเองนะคะ โห ง่ายมากเลยค่ะคุณครู เดี๋ยวพวกหนูไปลองทำเลยนะคะ